สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้ฟ้าใหม่จะพาทุกท่านนะคะ มา เคารพ และก็ขอพรนะคะ เจ้าพ่อขุนศรี ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ อำเภอ หนองกี่นะคะ และก็อยู่คู่ บ้านคู่เมืองอำเภอหนองกี่มาเป็นเวลาช้านานนะคะ วันนี้ฟ้าใหม่มาขอ พรเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ แล้วก็ฟ้าใหม่ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้มา ขอพรและสักการะเจ้าพ่อขุนศรีไปพร้อมๆกับฟ้าใหม่นะคะ วันนี้ เจ้าพ่อขุนศรีวันนี้ลูกมาขอพรเมื่อเช้าลูกแวะซื้อไปซื้อธูปซื้อเทียน ซื้อไฟแช็กที่มาวางไว้ที่นี่แต่ร้านยังไม่เปิด วันนี้ลูกมาขอพร ลูกนับถือและมาอยู่ที่อำเภอหนองกี่นี้เป็นเวลาสามสิบปีแล้ว วันนี้ลูกมาขอพรสิ่งที่ลูกไปก่อนที่ลูกจะไปลูกมาขอพรเจ้าพ่อขุนศรี ขอเจ้าพ่อประดลบันดาลให้ลูกกลับมาคืนเพื่อจะมาเริ่มต้นใหม่ ขอให้เจ้าพ่อจงดลบันดาลลูกเจอแต่สิ่งดีๆไปทางไหนก็ให้มีแต่ความดีความงามเยอะแยะมากมาย ปังๆด้วยนะคะ เมื่อกี้ฟ้าใหม่ก็ขอพรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะ ไป ถ่ายรอบๆสถานที่นะคะ ของเจ้าพ่อขุนศรีว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือบริเวณข้างใน ของศาลเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ อันนี้คือ เจ้าพ่อขุนศรีนะคะ นี่คือบริเวณนะคะ ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าศาลเจ้าพ่อขุนศรีนะคะทุกคน นี่คือด้านหน้าของศาลเจ้าพ่อขุนศรีนะคะทุกคน บริเวณด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอหนองกี่ ที่ไม่ว่าใครจะมาขอพรอะไรนะคะ ก็จะสมความปรารถนานะคะ อย่างฟ้าใหม่เองนะคะ ก่อนเดินทางไปไหนจะมาขอพรท่านเสมอและท่านก็ตามไปคุ้มครองฟ้าใหม่ในทุกๆที่นะคะ นี่คือบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าจะมีม้า มีไก่นะคะ แล้วก็มีช้างนะคะ ที่วางอยู่ตรงนี้คือเวลาเรามาขอพรและสำเร็จนะคะ ก็จะนำช้างนำไก่นะคะ มาถวายท่านนะคะ สักการะท่านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ที่เขานำของมาถวายนะคะ เวลาขอพรนะคะ ขอพรแล้วประสบผลสำเร็จ เขาก็จะพากันเอาของมาถวายนะคะ นี่คือด้านหน้าของศาลเจ้าพ่อขุนศรีนะคะทุกคน อันนี้คือศาลเก่านะคะ ศาลเก่าของเจ้าพ่อขุนศรีที่ดั้งเดิม เมื่อกี้ที่เราไปมาเป็นศาลใหม่นะคะ อันนี้คือศาลเก่าของเจ้าพ่อขุนศรี เจ้าแม่ศรีเมือง เจ้าพ่อดำและเจ้าแม่อรพิมนะคะ ท่านเห็นของต่างๆที่อยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายไหมคะ เพราะว่าถ้าใครนะคะมาขอพรแล้วสำเร็จนะคะ เขาก็จะนำนะคะ ไก่ตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ไก่ช้างนะคะ แล้วก็ม้านะคะ มาถวายท่านนะคะ วันนี้เนาะฟ้าใหม่ก็พาทุกท่านนะคะ มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอหนองกี่นะคะ ก็ขอให้พรใดอันประเสริฐพรใดเลิศนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของฟ้าใหม่ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะคะ คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เป็นยังไงบ้างคะฟ้าใหม่พามาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ ชาวบ้านอำเภอหนองกี่นะคะ ให้ความเคารพและก็ ศรัทธานะคะเป็นเวลาช้านานนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอำเภอหนองกี่นะคะ นี่คือ ศาลเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอหนองกี่ของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนฟ้าใหม่พาทุกคนมา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอหนองกี่แล้วนะคะฟ้าใหม่ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านมิตรแท้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ ขอฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามฟ้าใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ